ตามลักของพระุทธศาสนาการเกิดขึ้นมาเนี้ยบนนี้นเกิดสร้างเดียหลแลจากหลังจากจากโลกนี้ไปเน,นี่ยกับบ่มีเบิดบุตพุทธศาสนาบอสอรนะพุทธศาสนาสอนว่าการเกิด มีสีบิตแต่ละครั้งแต่ละครั้งเรียว่าเกิดมาศาสหนึ่งหนึ่งนั่นคือการอาศัยเหตุปัจจัยก่อให้เกิดเป็นสีบิตในผู้แบบหนึ่งหนึ่งแต่ว่าหาเปลี่ยนจากผู้แบบอันนี้ไปแากบม่มแงามันจะหมด มือนกันกับเฮามาเบิ่งสักเจรสารบางบางจังตัวอืมกระเจ้าลอกข้าเปลี่ยนแปลงจากผู้เดิมไปสู่ผู้ใหม่เฮามาเบิงมู่อเบิงสักเรสารบางจ ที่ลอกข้าวออกนี้ห <hi> าวที่มันลอกข้าวออกเนี่ยมันงูตัวหนังหมอนะงูตัวนั้นแต่งูที่ลอกข้าวออกใหม่เป็นงูตัวเก่าหมอกวาระแมนแต่เป็นงูต <inadvert ent> ัวใหม่หมอกวาบะแมนงู <ắm dan Der ion> ตัวใหม่ที่ลอกข้าวจากตัวเก่าจะอาศัยงูตัวเก่า เมื่อลอกข่าออกกินก็เป็นผู้ก่ออันนี้ชีวิตที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละขั้นต้อ้นกันได้ขื้นกันพวกหมักไม่ตื้นกันชีวิตสั้นนานตื้นเขาเกิดแต่ละภพแต่ละศาสตร์แต่ละขั้งเพียงแต่การเปลี่ยนผู้แบบกสิบางาขั้งมันเกิด เป็นอีกผู้แบบหนึ่งบางครั้งเกิดเป็นอีกผู้แบบหนึ่งซซ่งรูปแบบมีจะหายเกิดแต่ละรัง้งแต่ละขัง้งแมนมีกรรมเป็นผีนามีกรรมเป็นเป็นฐานเป็นผีาน,เน,ผนา,ากเกิดเป็นพืชเกิดเป็นเครืออาศัยหเกิดกรรมใดกรรม กรรมดีกรรมดำกรรมขาวกรรมดีกรรมบดีอันนี้เป็นพื้นเป็นฐานให้เกิดหากกรรมดีกรรมขาวจะเห็นในเกิดได้ผู้แบบอันหนายินดีอันดีอันห้ามจะไปเกิดในบนรพกับเป็นผู้มีผู้อันหนา ยินดีมีผู้อนา์หรือไปเกิดในสมเป็นเทวดาที่นี่รากรรมอันเป็นอื้นเป็นนาเป็นบลอาสายัยมีไปเกิดคู่แบบนั่งกันบอดีคู่แบบนั่นก็นบรทยาบ,บน,น,บบา,บนาเปิดเป็นต้นว่าจะเป็น เกิดในสัตวปปะรดในเพกก็ดีแมนแต่ร์พิสุทธิ์ก็คือสัจยาลักษณ์นั้นมีกรรมเป็นอาศัยมีกรรมเป็นแบบงเกิดเระพุทธเจ้ากรรมมัดสะโบมีกรรมเป็นของของตนกรรมมัคญโยนิมีกรรมเป็นบ่อนเกิดมีกรรมเป็นแห่งเกิดกรรม เขามีพอรับเองเพราะฉะนั้นการเกิดแต่ละขั้นมีสิบิอยู่ตายจากไปผู้เปลี่ยนผู้แปรมายังเกิดมาเป็นมนุษย์มีกรรมอันดีงามอันเหตุแห่เกิดเป็นมนุษย์ที่นี่หลาสั่งจกรรมอันดีงามไหวคือสั่งทุท่มทำความเป็นมนุษย์ไป ได่พึ่งกระเดกกำมาเกิดอยู่ในผู้แบกของความเป็นระดับมอนเดิมถ้ากรรมมันดีนง,ง,ง,งดดารรม,งม,ม,รรมงยิงย่งๆถึงไปดีกว่าคุณธรรมของหนึ่งมีคุณธรรมของเทวดาจะเป็นเกิดอยู่ในผู้แบกของเทวดาถ้าว่าคุณธรรมตามกับความเป็นระดับตามกับความคุณธรรมของหนึ่ง ก็เกิดในรูปแบบของสัตย์เดลสารสัตว์นรกเพราะฉะนั้นที่เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติทีโมเนตการสิ้นสุดมีโมเนตการมุดในยงแต่สาตติเดียวเมื่อใดยังมีกรรมดีกรรมพอดียังมีกรรมดำยังมีกรรมขาวเมื่อนั่นไคกรรมนี่แหละเป็น ภาพของพวกเขาตามดีสินแดดเกิดของพวกเขาเพราะฉะนั้นพระธรรมาาบำเพ็ญคุณงามความดีไว้ด้วยการให้ทานด้วยการสาศีแล้วด้วยความประญมยุประดมวิธีระดิะเกลิภูมีคุณคือมางกาบิดาที่รวมหลับจากไปญาติทิจารที่รวมหลับจากไปพวกเขาวิวาได้ทำกรรมอันขาวกรรมอันดี สิ่งความดีความงามไอแก่ไปเลยกรรมที่กระท่ำนี่บ่มีอันใดสิยูเหนือได้บ่มีอันใดสิยูเหนือแห่งของเก่าบ่บมีวัตถุนหนึ่งคำหรือคำนาจใดๆมีแค่ไปยูเหนืหนเอนเก่าพระพุทธเจ้าว่าคนทำกรรมอันใดไว้หมดลงไปในมหาสมุทรตะวีเขาไปรีดอยู่ในถ้ำ ลื้อเจ้ามอกบินไปในอาักตาขอบ่งพ้นอำนาจขอกลับเมื่อใดเขาได้ทำกรรมดีอันงามยาสุขคิดน้อยใจว่าโอ้ทำความดีแล้วทุกคนเห็นมีผลบางคนก็คิดแย่งใสแต่ว่าในความพิสูจน์เขาทำกรรมอันใดว้าเขาต้องได้รับผลของกรรมนั้นอย่างแน่นอนกรรมดีงามที่นกระทำที่นกระแน่นอนต้อง ผลในยิตในใจมีผู้ห็นแล้วดีคือเมื่อได้้าคุณคามดีเทาก็จะมีความสุขใจสบายใจอันนี้หลังจากนั้นก่อผลอันเอิ้ววาวิบาคือผลเสร็ที่เกิดจากคุณงามความดีมันจะส่งผลให้เฮ้าประสบกปกด้ความสุขดังีวิตนีและวิตต่อไปผลกไป เนวทางกับตั้งอันดักาอันบดีนี้เมื่อกระทัแลกกระเดื่งโดยบงเย็นได้แบบ้แคือจิตใจของหูท่ามตั้งตั้ําทามีจิตใจของหูทําบาจิตใจของหูท่ามรอันดัการอันดีเมื่อกระทํางกไปแล้แบนีจิตสาวองจิตเป็นทูก จิตเหลือพอนรั้งแค่หน้นมันก็จะแสดงออกมาทางอุ้คลิกกับภาพเคื่อนทางทางกายและทางวางใจและยังจะส่งผลันเป็นถูกเป็นเหลือเป็นพอนคือพปกต่อไปสร้างต่อไปชีวิตผู้เกิดอีกต่อไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าควรจะวาให้เกิดขึ้นมาพัฒนากรรม คือเกิดว่าแล้ววาสัยุณงนาความดีพัฒนากรรมดีงามขอเขาอย่างไรแตเริ่มสูงทรงยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดยูนเหนือกรรมดีกรรมบดีจริงเธอคนิพาแต่เดิมอันกกรรมขั้นมผู้ถามว่าเกิดมาอย่างต่อ่าเกิดว่าพัฒนากรรมเป็นยังไงเนะ พระพุทธเจ้าสอนให้รักกรรมบดีทำแต่กรรมบุญดีงามจนอยู่เหนือสิ้สุขกรรมดีกับยังเอาเลยว่ต้องตก่าถึงกรรมเสื่อจิตใจองใสบริสุทธิ์หาสะอาดเมื่อน่าระเภาสิ่งจะถึงผลผลิพานการถึงผลิพานก็คืออยู่เหนือกรรมดีกับเสื่อจิตใจบริสุทธิ์หาสะอาดพอคนเข้าในเปรียบกมงซี เร้เกดเมื่อหนึ่งเรื่องหนึ่งกำผ่านไฟเมื่อเรื่องหนึ่งกำนั่งแขเราว่ากำนั่งแขกก็กำผ่านไฟเว่ามันอันใดมีความสุขความถุกในเรื่องหนึ่งที่กำนั่งแขกถือว่ามันจะเป็นของข้อแต่มันไปยังมัมีถูกอันในเือการความดีคือกะไรววามส่วนถึงมันเป็นก้าไปความดีถึงมันเป็นข้าหน้า นั่งแขงถากรรมทั้งสองมันก็นยังมีความหอนในความเย็นถาปล่อยวกกรรมทั้งสองอย่างเปดดไป่ไหมกกรรมทั้งสองอย่างจริงๆห่อนและเย็นปฏิภาณเมื่อใดลระบุญลับาปข้ความดีความสวยไปเมื่อนั้นจึงจะถึงเสงร็จปฏิภาณยิขออนุโมทนาสาธุกการี่ได้พักทันบอกเห็นบุญไปดีแล้ว